สวัสดีครับ พี เค ซี Report ครับ ตอนนี้ถนนที่กำลังสร้างนะครับ เส้น จระเข้มากบ้านบัวนะครับ จะมีการปิดถนนนะครับในช่วง บริเวณบ้านบัวนะครับ ท่านที่สัญจรเดินทางนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ รถหลายคันก็จะใช้เส้นทางนี้ในเป็นเส้นทางเลี่ยงนะครับ ก็ให้ไปทาง ปราสาทพนมรุ้งนะครับ เลี้ยวตรงปราสาทเมืองต่ำนะครับ ถ้าท่านมาเส้นนี้ถนนจะปิดนะครับ เนื่องจากว่ามีการ ก่อสร้างทางนะครับ ท่านที่สัญจรไปมาในบริเวณนี้นะครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ให้เลี้ยวในบริเวณ ตรงปราสาทเมืองต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> พาทุกท่านไปดูนะครับ ถ้าท่านมาในเส้นนี้ก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับ เนื่องจากว่า ผู้รับจ้างก็ได้ทำการ ปิดเส้นทางนะครับ ห้ามรถ ห้ามรถรถยนต์นะครับ ทุกชนิดผ่านนะครับ เพราะว่า มีการทำถนนนะครับ ก็มีหลายจุดนะครับที่ บ้านเราตอนนี้กำลังสร้างหลายจุดนะครับ รถจะมาเส้นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่า จี พี เอส ถ้าท่านตั้ง จี พี เอส นะครับ มาจากชลบุรีจะไปประโคนชัย ไป สุรินทร์ไปศรีสะเกษไปอุบลนะครับ ทาง จี พี เอส ก็จะให้วิ่งเส้นนี้นะครับ วิ่งเส้นนี้เนื่องจากว่าเส้นนี้จะใกล้กว่านะครับ ดูนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง หยุดยาวนะครับ วันนี้เป็นวันแรก นะครับ วันเสาร์แรกของการหยุดยาวนะครับ หยุดจนถึง วันอังคารนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ประโคนชัยผมเห็น รถเยอะมากนะครับ วันนี้เราออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งว่าควรจะเลี่ยงไปเส้นทางไหนนะครับ บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ คาดว่าฝนน่าจะมาอีกระลอกนะครับ ร้อนอบอ้าวมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่าน เอ่อมา เนี่ยครับ รถหลายคันรู้เริ่มรู้ก็จะกลับรถนะครับ นี่นะครับถ้าท่านมาจาก ฝั่งชลบุรีทางโน้นนะครับฉะเชิงเทราครับให้ท่านเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ เลี้ยวข้างปราสาทเมืองต่ำนะครับเพื่อความสะดวกของท่านนะครับ ไม่ต้องไปทาง จระเข้มากนะครับไม่ต้องไปตาม จี พี เอส นะครับให้เลี้ยวบริเวณนี้นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางนะครับ พิงซี่รีพอร์ตรายงานครับจากปราสาทเมืองต่ำตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ